เติม ยู ซี คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด GasTopUp อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นลดใหม่นะครับ ให้บอกเขาไปว่ามาจากช่องผมนะครับ จะได้โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เลย จะมัวรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปเติมกันเลย สวัสดีพวกลูกศิษย์ทั้งหลาย เป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมครับ ช่วงนี้ผมคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกอะทุกคน คือแบบ เอ่อ ถ้าถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ขอดักเหมือนเดิมนะ โค้ดความไวกับปุ่มอยู่ใต้คลิป แล้วก็อยู่หน้าเพจ โอเคนะ ถ้าเห็นมีใครถามผม ผมรบกวนคนที่เห็นเม้นต์ต่อๆ สามารถตอบแทนผมได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรนะ โอเค มีตี้หนึ่งนะครับ ลงมากับเรานะ ไม่รู้ดิ <laughs> ทำไมเขาต้องลงยัดเราด้วยวะ เอ้ย แต่ก็ถามในมุมกลับกัน <laughs> เราทำไมต้องลงยัดเขาด้วยวะ โอ้เขาอยู่ข้างบนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารีบวิ่งหาปืนดีกว่านะ แล้วก็ผมขอบ่นหน่อยช่วงนี้ทำไมยอดซับผมมันขึ้นช้าจังวะทุกคน คือแบบวันหนึ่งขึ้นไม่ถึงห้าสิบอะ <laughs> ผมแบบโอ้ผมใส่โฆษณาเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ใจะเย็นดิวัยรุ่นแม่งเอ้ยยังไม่มีปืนเลย เดี๋ยวหาปืนก่อนเดี๋ยวเจอกัน พระเอกมาจนได้ ได้ปืนแล้วเว้ย อ้าวเพื่อนน็อกเลยแม่ง โอเคสวยเทรนน็อกให้ได้ครับ อย่างน้อยเพื่อนก็ยังไม่โดนลากนะ <laughs> เออเพื่อนก็จะพยายามทิ้งเราอีกแล้วนะครับ อืม ถ้าให้ผมเดานี่ไม่น่าจะมีแค่ตี้เดียวนะครับ ผมว่าน่าจะมีประมาณสองตี้นะ เพราะเมื่อกี้อีกคนนึงเขาก็ยิงแบบไม่ยั้งเลยนะครับ ผมไม่น่าจะช่วยเบอร์สี่ได้นะครับในตอนนี้ แล้วก็มีคนอยู่บนดาดฟ้าสามชั้นนะครับ ทั้งหน้าผมเลยนะ นี่ไง เอาพลัง วี เอส ไปกิน วี เอส นี่เป็นปืนที่แบบผมว่ามันน่าจะแอบโกงอยู่พอสมควรนะครับ เออก็คือแบบ <laughs> ถ้ายิงไปในระยะที่พอประมาณอ่ะ มันจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ แล้วพอเผลอนี่ไม่รู้เลยนะครับว่าแม่งยิงมาจากทิศไหนนะ บอทก็เยอะพอประมาณเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะแบบ <laughs> มาตึงแบบบทจะตึงมันก็ตึงเลยบทจะไม่ตึงมันก็เจอเจอแบบนิ่มๆหรือบอทมันเยอะๆอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย PUBG มันนับแรงกันยังไงนะ เนี่ยบอทอีกแล้วเอ้ยอะไรวะ โอเคเบอร์สี่คันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดึงเบอร์สี่ดีกว่านะ อย่างน้อยๆก็ <laughs> จะได้ไม่ต้องตัวคนเดียวแบบเหมือนหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ กูจะวิ่งอ้อมเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจ <laughs> คุยเพลินนะฮะทุกคนแบบชอบหลุดการเล่นแบบนี้ชอบหลุดเออขออภัยด้วยนะครับ โอเคมีคนข้างหน้าผมนะครับ โอเคสวย ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเดินมาซ้ำเขาดีกว่านะครับ โอเคได้ยินแล้วครับ อยู่ข้างหน้าเรานะเมื่อกี้ โอ้โห <laughs> เกือบตายแม่งหมดจะเก็บของ โอเค ผมได้ยินเสียงเพื่อนเขาวิ่งมาเติมนะครับ เดี๋ยวเราเล่นเชิงๆก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะครับ เขาน่าจะมีประมาณสามคนนะครับ น่าจะเราน่าจะโดนโถมแล้วนะครับผม คือถ้าเราโดนโถมแบบนี้ ผมแนะนำให้ทำแบบนี้ครับ ก็ใส่เกียร์หมาครับ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงข้างหน้าผมนะครับ น่าจะเป็นคนนะ ก็อีแค่ใส่เกียร์หมาแล้ววิ่งหนีมันยากอะไรวะทุกคนเออ เอ้าสวยแล้วเพื่อนเราน็อกครับทุกคนแบบนี้แย่เลยนะครับเราเราน่าจะโดนโถมเลยนะดูทรงแล้วเนี่ยอืมเหมือนเขาจะเข้าไปบ้านเบอร์สี่นะครับเนี่ยเขาไม่น่าจะขึ้นมาบ้านผมนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ออกขวามาคนนึงนะครับ เหมือนมีคนกำลังพยายามขึ้นไปบนบ้านเบอร์สี่นะครับเดี๋ยวเราล็อกล็อกรอเลยกว่านะ โอ้ยแม่ง โอเคอีกคนกำลังเข้าบ้านเรามานะครับเดี๋ยวเราตั้งรับรีบปั๊มยาตั้งรับดีกว่านะครับผมน่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับที่นี้ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับเพราะเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะก็รออย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเล่นอะไรแผลงๆดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราปั๊มยาล่อเขาดีกว่านะ อ๋อนี่ไงมาละ มันคือการหลอกล่อขั้นสูงนะครับทุกคน คือจังหวะนี้เนี่ยผมจะพยายามแบบดึงยาเพื่อให้มันแบบมีเสียงดึงยานะครับเพื่อให้เขาแบบคิดว่าเอ้ยเออจังหวะนี้แหละเราผมดึงยาอยู่จังหวะนี้แหละชาร์จเลยอะไรประมาณนี้นะครับ กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย skin แม็กลาเรนไม่ค่อยสวยเลยนะครับทุกคนสู้โคนิเซกไม่ได้เลยนะสำหรับใครที่กำลังจะเติมโคนิเซกแล้วก็สามารถเติมได้ที่ GasTopUp นะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องผมแล้วก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยนะครับโปรโมชั่นก็ตามนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีคนข้างหน้านะครับ โอเครอดไปได้นะครับเดี๋ยวเราขี่รถตามเขาเลยดีกว่านะหืมถ้าเป็นโคนิเซกนะจริงๆน่าจะตามทันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแม็กลาเรนไงไม่น่าจะทันหรอครับก็ขายของนิดนึง หืมขี่ตามมาสิบกิโลยังไม่เจอเลยนะครับก็มันเป็นแม็กลาเรนไงอืมถ้าเป็นโคนิเซกนี่โอ้โหทันแต่กิโลแรกแล้วเออพอยังอะมึงอะคนดูรำคาญแล้วนะ โอเคด้านหลังเหมือนจะมีคนยิงเสียงปืนคามานะครับแต่ตรงนี้น่าจะเป็นบอทนะอืม เดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่านะครับค่อยๆเล่นดีกว่าเนาะไม่ต้องรีบนะครับผม อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับทุกคน โอเคน็อกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทิมเขาเลยดีกว่านะครับ ไม่รอละคิวรออยู่เดี๋ยวกูไม่ได้คลิปตายหามาทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้แม่งไม่ไหวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยสวยแล้วครับจังหวะนี้ โอ้นี่ก็ยิงจังเลยไม่กะไม่ให้รอดกันเลยหรือไงเนี่ยฮะ โอเคบนเขาน่าจะสองคนนะครับ เดี๋ยวเราหาที่เล่นก่อนนะครับ <laughs> ไม่งั้นเราตายหาโอเคเนินข้างหน้าเล่นน่าจะเล่นได้นะครับ อย่าให้ผมปั๊มยาเต็มได้นะผมบอกเลยผมสวนหัวแตกเลยนะก็โม้ไปงั้นนั่นแหละพูดเล่น โอเคหลังเมื่อกี้เหลือหนึ่งคนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นยังไงล่ะบอกแล้วอย่าให้สวนนะ ผมว่าผมจะเก็บของก่อนนะครับกระสุนผมเหลือน้อยมากเลยตอนนี้เดี๋ยวจะไม่พอเอาเข้านอกอีกรอบนึงนะครับอืมเป็นไง <laughs> ไม่ใช่เขาสวนผมมาตายห่าเลยอันนี้ไม่เอานะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไร วิ่งมาจากไหนวะ ทำไมเขาวิ่งมาไวจังวะเอ้าแสดงว่าอีกคนนึงก็น่าจะอยู่บนเขาดิเพราะอีกคนนึงเขาวิ่งมาแล้วอ่ะเฮ้ยถามจริงๆเถอะได้ดึงเพื่อนปะเนี่ย แฟร์การเรียกตีนเดี๋ยวเราไปทีมเขาเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเฮ้ย โอเคล่วงหนึ่งนะครับน่าจะเหลืออีกสองสามคนนะ โอ้ยต้องกลับที่เดิมอีกแล้วไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันนี้เขาน่าจะจอดอยู่หลังหินข้างหน้าผมนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับทุกคนไม่ต้องรีบนะ โอเคผมเจอเขาแล้วนะครับ สวยน่าจะเหลือแค่คนเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปทิมเขาเลยดีกว่านะ ก่อนจะไปทิมเขาอ่ะทิมเข็มยาใส่ตัวเองก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะ แหมอุตส่าห์ข้ามฝั่งมาได้ก็ยังจะต้องมาเชิงอีกทำไมผมไม่ตัดสินใจทิมมาตั้งแต่แรกเลยวะตอนนี้เขาดึงกันได้แล้วนะครับน่าจะลำบากเราพอสมควรเลยเดี๋ยวเราสเปรย์รถเขาทิ้งเล่นดีกว่านะครับ โอ้โอ้โหเรียบร้อยเลยผมยิงค้างนานเกินครับทุกคนช็อตแบบนี้โอ้โคตรแย่เลย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าอยากให้ทำเกี่ยวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะมาทำให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแม่งกูปิดคลิปเหมือนกันทุกคลิปเลย